สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวครับ มื้อนี้มาอยู่อู่ประสิทธิโชคการช่าง สวัสดีครับเจ้รัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่างเด่น อันนี้รถอันนี้เอามาเฮ็ดหยังครับเนี่ยนะ
เอามารถ 68 คันนี้
รถ 68
ค่ะ เป็นรถเอามาขยายปาก
เอามาขยายปาก
แต่งครบเซต ใส่เกลียวดัน ครับผม ข้อสปริง สายพานคู่ ตู้เบา ทดสเตอร์ แล้วก็มาเฮ็ดช่วงล่างใหม่
ก็คือว่ามาบิวใหม่
มาบิวใหม่ให้เพิ่นทั้งคันเลย
ทั้งคันเลยแม่นบ่ครับ ค่ะ บิวใหม่นี่ บิวแต่ภายนอกบ่ คือพวก
ข้างในทั้งหมด
ข้างในข้างหมด บ่ว่าจะเป็นกงเป็นเกลียวนี่ คือว่าจัดใหม่เลยแม่นบ่ครับนี่นะ
ครับ ตัวนี้เป็นปูใหม่ เป็นสแตนเลส
ครับ ครับ ตัวนี้ ปูใหม่เลย
ครับ สแตนเลส พื้นสกรู 12
โอ้ ผมนึกว่าแต่เฮ็ดข้างนอกธรรมดา บ่แม่นเด้อนี่เนาะครับเนาะ
แล้วก็
ช่วงล่าง
เป็นของ 70 ครับ ตัวนี้ โอ้ วางตัวดัน วางอย่างใหม่เลย ตัวล้อนำเนี่ย ลูกกลิ้งตัวหน้าเป็นของ 70 ครับ
โอ้ สตงสเตอร์นี่เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างเลยเด้อนี่เนาะ
ก็ตามงบลูกค้าครับ
ตามงบลูกค้า
ลูกค้าอยากได้แบบใดก็คือจัดให้
อันนี้ก็เฮ็ดใหม่ทุกอย่างเนาะครับเนาะโอ้
ครับ
ซ้ำได้รถใหม่เด้นี่เนาะ
แม่น ลาวนี่ก็
ทุกระบบ
เปลี่ยนนิ้วให้ใหม่ แล้วก็จัดตู้เบา
ลูกปืนนี่ว่าทุกตัวพุ่นล่ะลูกปืนนี่
ทุกตัว
ทุกซีลตะแกรงร่อนก็เปลี่ยนให้ใหม่
โอ้ ซ้ำซื้อรถใหม่ครับพี่น้องครับ
บ่ได้แต่สายพานกับแท็กใหม่
อันนี้
สีก็เฮ็ดให้ใหม่ หุ่นช่างกำลังโปะ
อันนี้เป็นรถลูกค้าเองแม่นบ่ครับเนี่ย
ค่ะ เป็นรถลูกค้า
ลูกค้ามาจ้างให้เฮาเฮ็ด
ค่ะ มาจากภาคเหนือลูกค้า
อันละถังอุ้มถังหยังหมู่นี่ก็คือเฮ็ดใหม่หมดเลยแม่นบ่ครับนี่
ครับ
แบบบิวให้ใหม่แม่นบ่
บิวให้ใหม่ค่ะ
โอ้ เฮ็ดสีเฮ็ดหยังพร้อม
ตัวนี้ก็สิเหลือติดอันนี้ให้ใหม่ ตัวนี้ก็สิเฮ็ดให้ใหม่
สติกเกอร์นี่ก็
เฮ็ดให้ใหม่
ติดใหม่คือกันบ่
ติดใหม่อยู่ครับ
สั่งผลิตอยู่
ก็คือว่าเฮ็ดใหม่ทั้งคันเด้ครับนี่นะ
แม่นค่ะ ฝาตู้นวด ฝาตู้นวดใส่หน่อยนี่
ฝาตู้นวด
ค่ะ
ฝาตู้นวดกับปูเลสให้ใหม่อีก
ขอบให้ใหม่ค่ะ
โอ้ ครับพี่น้องครับ
ฝาตู้
อันนี้เฮ็ดอิหยังเนี่ยครับคันนี้ ขยายปากบ่ คือว่าเอามาขยายเป็น 70 บ่
เป็น 2 เมตร 20 ครับ
2 เมตร 20 นี่มัน ครับ มันของ 70 บ่
บ่ครับ ใหญ่กว่าครับ ของ 70 มัน 199
เอาแล้วเฮาสิเอาใบมีด 197 เอาใบมีดอิหยังใส่ตัวนี้
เอาใบมีด 95 กับที่เหลือก็ตัดออก
มันก้ำกึ่งระหว่าง 70 กับ 95 เลยเนาะ ปากนี่เนาะ
ถ้าสิเฮ็ดปากใหญ่กว่านี้เป็นของ 95 รถมันออกมาบ่งาม มันจะใหญ่เกินไป
คันแม่นเอาเป็นปาก 70 นี่เด้
70 ก็น้อยโพด
ก็น้อยโพด
ครับ มันห่างกันแค่หัวจรวดเดียว
มันก็ซ้ำบ่ขยาย
แม่น
ก็เลยให้
เป็น 2 เมตร
โอ้ 2 เมตร 20
ครับ แม่น
คันแม่นสมมุติว่าใบมีดเพิ่นหักก็
ของ 95 เลยครับ
ของ 95 แล้วก็มาตัดออกหน่อยหนึ่ง
แม่นครับ ตัดออกแต่
โอ้ บ่ได้ยากตัวนี้
ครับ
ถังน้ำมงน้ำมันก็ อันนี้ ค่ะ คือว่าเฮ็ดสีให้ใหม่เลยเนาะ
ค่ะ
มันก็สิเป็นรถใหม่ไปเลยเด้อคันนี้นะ
บ่แม่นเฮ็ดสีดอก สาดสี
สาดสี
เออ
สาดสีให้ใหม่
ครับ
ตามงบประมาณเนาะ
ครับ ถ้าเฮ็ดสีก็สิว่าเฮ็ดสีก็ส่งสี
อัน บ่แม่น ถ้าเกิดมีคนอยากเอารถมาเฮ็ดแบบนี้นะ มันใช้งบประมาณหลายปานใด
มันก็แล้วแต่สภาพรถครับ
แล้วแต่สภาพรถ
กับจุดที่เราจะเฮ็ด เพราะว่าผมบ่ได้เหมาทั้งคัน
ครับ
ผมจะทำไปตามจุด
แล้วแต่อันความประสงค์ของลูกค้า
แม่นครับ
สิเฮ็ดหม่องใดแน่
ครับ มีระบบเกียร์ ระบบช่วงล่าง มันก็ประเมินราคาตามอะไหล่ขึ้นมา
แล้วอันคันนี้หมดเท่าไหร่ครับ
คันนี้รู้สึกว่าลูกค้าตั้งงบไว้อยู่ที่ 200,000 นะ
200,000 ให้เฮ็ด ครับ ให้เฮ็ดให้บ่เกิน 200,000
แม่นครับ
แล้วประมาณเท่าไหร่หมด ฮอด
ยังเกินบ่ได้ไล่บิลเลยครับ
ยังบ่ไล่บิล
ครับ
ว่าก็สิประมาณ
แต่เกือบๆ คำนวณเบิ่งก็คือคร่าวๆ ประมาณนี้
ก็คือว่าเปลี่ยนซ้ำเป็นรถใหม่เลยครับพี่น้องครับ สำหรับการบิวของเพิ่น
เพราะว่ารถแต่ละคันน่ะ ถ้าบิวมันจะตกอยู่ประมาณแสนต้นๆ
ครับ
ถ้าบิวนะ บิวระบบเดิม
นี่ครับ การบิวของอู่เพิ่นนะครับ ก็คือว่า
คันนี้เฮ็ดเกียร์นำนะ
เฮ็ดเกียร์ให้อีก
แม่นครับ เกียร์นำนะคันนี้
โอ้ อันใดบ่สมบูรณ์ก็คือว่า
เพราะงบ
เฮ็ดเลย
งบไอ้ที่ว่านี่คือมันมี
ครับ
เฮ็ดเกียร์แล้วก็ตัวเครื่องยังบ่ได้เช็ค ตัวเครื่องนี่
ครับ
ครับผม เหลือตัวเครื่อง ตัวเครื่องนี่เพิ่นให้เช็คแค่ว่าพวกสายพานกับรั่วซึม ตัวเครื่อง แต่ว่าเครื่องเพิ่นยังดีอยู่
ครับพี่น้องผู้ใดที่มีรถ 68 เนาะ
68
6 70 ก็ได้
95
60 ก็ได้
95 แฮงหลาย
95 แฮงหลายค่ะ ปีนี้
เป็นเศษเหล็กเลย 95
เอามาบิว
มีอันนี้ผู้ใดมีรถอยากเอามาเฮ็ดใหม่ บ่อยากขายเนาะ
ค่ะ แม่น
อยากเอามาบิวใหม่ ก็คือว่าสิได้ลักษณะแบบนี้ตามงบประมาณนั้นแหละเนาะ
ตามงบครับ
ครับ ก็ราคาก็จะมาคุยกันเนาะ
ครับ ราคามันคือผมเฮ็ดไปตามจุด เพราะว่าผมจะบ่เหมาทั้งคัน
ครับ แต่ว่า
มันมีปัญหากันเรื่องอะไหล่
แต่ว่ารับเฮ็ดให้เนาะ
ครับ
ครับ แม่น ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาทางอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ โทรมาหาเจ๊รัตน์นะครับ
ค่ะ 061
061 ยังก็
626
626
3232
3232 เจ๊รัตน์ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
รับบิวฮอดรถ แต่กี้เอาแต่ปากอย่างเดียว ตัวนี้รถอันนี้ก็เฮ็ดแล้วบัดนี้
ซ่อม รับซ่อม
บัดเทื่อนี่เนี่ย ยังบ่มีเท่านี้เด้อพี่น้อง มาเบิ่งตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง ที่เพิ่นเฮ็ดมาใหม่ อันนี้เฮ็ด
รถเกี่ยวอัน
รถอันนี้
ค่ะ
อันนี้ลูกค้าเอามาเฮ็ดบ่เนี่ย
เอามาให้เฮ็ดครับ
เพิ่นเตรียมอันนี้มาบ่ครับเนี่ย
เครื่องอัดฟางของลูกค้า รถเกี่ยวลูกค้าครับ
รถเกี่ยวกับรถเกี่ยวของลูกค้า
ครับ
เพิ่นเตรียมมาให้
ครับ
ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ค่าแรงผมน่ะ ทั้งค่าของทั้งหยังก็คือ 180,000
180,000
ครับ
ก็คือว่า
เฮ็ดระบบลำเลียงส่วนต่างๆ คือลูกค้าเอามาแค่เครื่องอัดฟาง
ครับ กับ
ตัวรถ
กับตัวรถ
ครับ ในสเปคตัวนี้นะครับ
ครับ
แต่ถ้า
ค่าแรงนี่ 180,000 เนาะ
ครับ ค่าแรงค่าของนะที่เฮ็ดขึ้นมานะ แล้วถ้าถือว่าค่าแรงอย่างเดียวมันก็ราคาค่าแรงก็คือสิสูงเกินไปนะ ครับ
แต่มันบ่แม่นแต่ค่าแรงอย่างเดียวหรอกที่อัน
แม่นครับ
180,000 เนี่ย
พวกเหล็กพวกหยังมันจะเป็นของผม แล้วก็ชุดระบบลำเลียง ครับ ตัวข้างหน้านี่อีก แล้วก็แผงพวกแผงข้างมันหยังมันเป็นของผม
ลูกค้าเอาช่วงล่างรถเกี่ยวมาก็ได้ เอาเครื่องเอาหยังมันมาละ
ครับ กับเครื่องอัดฟางมา
กับเครื่องอัดฟางมา ที่เหลือก็เป็นของทางอู่เนาะ
ครับ
เอาจังซั่นดีกว่า ราคาก็
หรืออีกกรณีหนึ่ง
กรณีหนึ่ง
ลูกค้าเอาแต่เครื่องอัดฟางมา
ครับ
แล้วมาจบตัวรถอยู่ที่กับผม ถ้าเป็นของ 70 ก็คือจบอยู่ที่ 450,000 ขึ้นไป แล้วแต่สภาพรถ
ครับ แล้วแต่สภาพรถ เพราะว่า
450,000 ทั้งค่าแรง
เพราะว่าอันนี้ คันแม่นเอามานี่ก็ได้ซ่อมอันเกียร์ซ่อมหยังให้เพิ่นคือกันบ่
อันนี้ผมเฮ็ดใหม่หมดครับ
เฮ็ดใหม่หมดเลย
ทั้งเกียร์ทั้งเครื่องเลยผมเฮ็ดใหม่ครับ
โอ้
ทั้งช่วงล่างใหม่หมดเลย ช่วงล่างนี่คือวางระบบ
คันแม่นเครื่องบ่ดีเฮาก็ต้องได้มาเฮ็ดให้เพิ่นใหม่อีก แต่ว่าขอให้เอามา
ครับ พวกเครื่องพวกเกียร์ผมเฮ็ดใหม่ แม้แต่ปั๊มตัวเดิมผมได้เฮ็ดใหม่หมดเลย
สิแล้วง่ายกว่าคันนี้
มันถ้าเฮ็ดมันก็บ่โดนดอกครับ <laughs> มันยังติดงานส่งงานขยายปากเพิ่น
อยากไปเบิ่งการอันนี้อัดเฟืองนะ
เดือนตุลาครับ ได้เบิ่งแน่นอน
เดือนตุลา
ครับ พอดีได้เกี่ยวข้าวพอดี เดือนตุลา
ยามนี้ก็บ่ได้อัดดอกเนาะ
โน้ยังดอก
บ่มีเฟืองให้อัด
ถ้าเฮ็ดจริงๆ ก็ประมาณ 20 มื้อก็น่าจะเสร็จ
รับเฮ็ดอีกพี่น้องครับ ผู้ใดที่
อันนี้คันแรก
คันแรก
คันแรก
คันแรกแต่ก็รับประกัน
รับประกันครับ
รับประกันคือเก่า
ครับ รับประกันคือเก่า
นี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่อยู่ในเขตสกลเฮาก็ได้เนาะ ที่ว่าอันนี้หาหม่องเฮ็ดยากๆ อู่นี่ก็ อู่ประสิทธิโชคการช่างก็รับเฮ็ดรับต่อคือกันเนาะ
ครับผม
ครับ ราคามาคุยกันเบิ่งครับพี่น้องครับ สิเท่าใดก็ได้เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันก็เว้าได้แค่ราคาคร่าวๆ เนาะ มันบ่ได้เป๊ะเนาะ
เพราะว่าบางทีของมามัน ครับ มันบ่คือกัน
มันก็บ่ได้เป๊ะนะครับพี่น้อง ก็ราคาก็ต้องมาคุยกันนะครับ นะครับ อันนั้นรถ 68 นะครับ
เรียงครับ ตัวนี้ก็น่าจะสมบูรณ์นะ เรียง
รถ 68 ก็รับบิว รับบิวรถพร้อมนะครับ โอ้ย อันมีอันนี้เอฟซีไหม
ครับ
อันนี้เพิ่นถามเข้ามาว่าอันปาก เพิ่นก็เอามาเฮ็ดหลายคนเนาะ
ครับ
ก็แล้วตามอันนี้กำหนดเวลาแน่นอนเนาะ
หมดแล้วครับ เพราะว่าเหลือแค่ปากเดียวสุดท้าย
เอา คือบ่รับงานมาอีกซะนะ
มันเหลือเก็บงานบิวทั้งระบบเลยครับ ผมต้อง
มีอันนี้คนอยากเอามาเฮ็ดหลายอยู่ โอ้ย โทรมาหาผม เพิ่นบ่เฮ็ดให้ผมว่าซั่น
คิวสำรองอยู่กับเพื่อนเพิ่นก็เกือบ 20 มา
เออ
ผมต้องเคลียร์ชุดนี้ออกก่อน
ผมโทรไปหาเพิ่นแล้ว อยากไปเฮ็ดนำอ้ายล่ะ แต่ว่าอันนี้ ผมโทรไปแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดให้ผมว่าซั่น
ปีนี้ 80 คันแล้ว
เพิ่นบ่เฮ็ดให้ อ้ายอยู่อุบลก็หลาย ครับผม
ถ้าไผจองคิวงานมาช่วงนี้ จองคิวงานแล้ว แล้วบ่ได้เฮ็ดกับทางอู่ประสิทธิ์โชค ก็คือจองไว้ข้ามปี ทาง
จองข้ามปี
ทางอู่มีส่วนลดให้คันละ 5,000 บาท
โอ้ คันแม่นจองไว้แล้วไปเฮ็ดปีหน้านั่น
แม่น
ลดให้ 5,000 บาท
แม่น ต่อคัน
ต่อคัน ปีนี้ก็เกี่ยวจังซี่ไปซะก่อน
แม่น
เอาไว้เฮ็ดปีหน้าเด้อ ลดให้ 5,000 เด้อ
แม่น
ผู้ใดอยากจองก็สามารถจองได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ หรือว่าเซ็ตขยายปาก เซ็ตขยายปากงบที่ 55,000 คือลดให้ 5,000 เลย เหลือ
ครับ โอ้ นี่ครับ ง่ายๆ จังซี่เลยครับพี่น้องครับ เอา ผู้ใดอยากจองก็จอง ก็สิได้ลด ได้
อันนี้ขยายแล้ว
ขยายปากแล้วบ่เนี่ยนะ
ขยายแล้ว
ขยายแล้ว ขยายจนไม่ขยาย
มื้อนี้มาอยู่อู่ประสิทธิโชคครับ งานหลายครับพี่น้องครับ เอา คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาแค่นี้ก็แล้วกันครับ เอา สวัสดีช่างเด่นนะครับ แล้วก็เจ้รัตน์นำครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณชายน้อยหลายๆ ค่ะ ที่มาเยี่ยมยามถามข่าว
ครับ
ดังและเอฟซีคนหลายชายน้อย
เอฟซีหลายครับ เดี๋ยวนี้กำลังดัง
คนอยากเห็นหน้า เห็นหน้าตา